เอายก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  เอายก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  โอ้สุดยอดเลยว่าป้าดโอ้โหนะ
โอ้ป้ายกคนเดียว
โอ้โห
เอชิดเอชิด
เอาเดี๋ยวผมยกเอง
เออนี่นี่นี่
เดี๋ยวผมยกเอง
เอ๊ะ
เอาเดี๋ยวผมกดเอง
เอ๊ะ
เอาเดี๋ยวเร็ว
ป้าจะหัวไปต้องกดไลค์ให้มัน
อันนี้ก็ถือกล้องให้แอดชิดอยู่นะคะจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะฝากแอดชิดถือกล้องให้นะคะ ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้อง โกยปูนเนาะ นะคะ ป้าก็ถือว่าป้าออกกำลังกายเนาะ นะคะ
อันนี้น่าจะทำบ้านหน้าบ้านใครหน้าบ้านมันนั่นอย่างนี้
โอ้ดีจังเลยป้าเนาะจ้ะ
ป้าเทตรง
ครับผม
นี่ไง
ไป
ขอบคุณครับ
เราอะไรมากั้นดีวะเนี่ย เอาน้ำเสียที่พี่เขาหน่อย นี่นะคะก็คือบริเวณนี้นะคะ
ขอบคุณ
น่าจะเป็น
ขีดเลยครับขีดเส้นแล้วครับ
บริเวณใกล้กับ มีเหล็กกลางอ่ะ
บ้านป้าแตนในอนาคต
เดี๋ยวไปเอาไม้หนึ่งไม้
ไม้เหรอ
ตายายค่ะ
เล็ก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 
เด้ไม่ไอ้เอาไม้มากันบ่
บ่มันต้องเทเป็นฐานนะสิแตกเด้
นั่นไงตรงห้องน้ำอ่ะโอ้โอ้นั่นไง นั่นน่ะ
รถปูนมา
แม่นั่นแหละ
ตอนนี้แหละโอเคเลยตรงเนี้ย
เอา มันติดถนนผลบ้างหนาวออก
ฮะ
รถมันเลี้ยวขึ้นมาได้ปะเนี่ย
โอ้ อันยกอันนี้ออกกันไหมพี่เอา
มองนี่บอก
ถือ เดี๋ยวยก เดี๋ยวยกฐานนี่ออกให้เพิ่นก่อน เดี๋ยวรถมันสิเข้ามาได้
กั้นตรง
ยกออกไหมพี่ลากออกไปเลย
กั้นตรงนี้เลย
ตรงไหนป้า
นี้
จกที่ใส่แล้วบัด
ยกเลยคุณตั้งไว้
จกมา
มาอัปเดตอีก
ปักจกปักจก
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว
พี่เบียร์เขานี่เลยพี่
เออ
เบียร์เขานี่
รถปูนก็จะมาที่ตรงนี้ด้วยนะครับ
เนี่ยกั้นเลย
ตอนนี้รถปูนก็เข้ามาแล้วนะคะ FC ทุกคน
เป็นหลักของมันได้นี่ มาเดี๋ยวไปให้ พอไหมพอเนาะ
เขา อีกแล้วนั่นปลายมันน่ะ ปลายมันน่ะ
เออ
เรามาดูกันต่อนะครับปูนนะครับ
ตั้งศาลตายายแล้วก็
หลังจากที่เราเท ลาปกติกันมาแล้วนะครับ
มานี่แหละพอไหม
ตรงไหนอีก
ต้องจับ จับตรงคานก็ได้ไม่เป็นไรหรอก จับไว้ ตั้งไว้แล้วก็เข็นตรงนี้นะ
เอาก้อนหินเอาออกก้อนห
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ไม่ต้องทำแบบหรอกเทเลย
เทปาดเอาเลย
ปาดเอาเลยนะ
ประมาณนี้นะลุง
เออไม่ต้องทำแบบหรอกปูนเหลือเท่าไหร่ลงมาเลย
สีกับพ่อยังไงไปไหนซ้ำกันคือว่าความหนา โอ้ไปปรับทางพยุงได้เนาะ
เราไม่นาตามปุ๊บปั๊บปั๊บ มาไป ปล่อยปั๊บระดับกี่อัน
เทเลย นี่ของบ้านต้นไม้แล้วก็ปลูกเสร็จแล้ว นะ แย่ยังเคลียร์ปูนใจเป็นเที่ยงกับพ่อ เคลียร์ไปเลย เดี๋ยวบอกว่าใคร บรรยากาศวันนี้ดีเนาะครึ้มแต่ฝนไม่ตก
นะครับ
ไปจ้า
ไปเลยครับพี่
โอ้ทางนี้หนีแอนนำหนีแอนนำ
ลองดูก็ได้
ผมก็กำลังบังคับ อะไรก็ไม่รู้นะเขาเรียกราง
อย่างตั้ม
เราจะได้วางให้ นี่ แล้วเรา
เกียร์ปูนนะครับตอนนี้
เอาประเทศทุกคนไม่ใช่ โอ้ย
นั่นเหมือนบ่ครับ
โอเคโอเค
มันหนาเนี่ยเยอะ
เทเลย
ครับผม
บางหลาย
ขอบคุณครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีศาลตายายแล้วก็ศาลพระภูมิด้วย
มันหลายอยู่พี่ มันหลายครับ หนาก็ไม่ได้นะมันลูกลงมาหลายมันบาง
เดี๋ยวเรา
ยายเอานี่ใกล้ก็ได้
ปูนนะ
กั้นไหม
ไม่ต้องป้า
โอเค เอาคุณว่าจะหมดแล้ว
กว้างไว้เลยครับ
โอ้เร็ว
หัวใหม่ก็ได้
นี่จะมีสองศาลใช่ไหม
ขากับที่ห้วยกูนะ
ครับผมก็นี่ก็เทตรงนั้นนะ
ใช่ไหม ไปเยอะครับ
ลุงงั้นก็เทมันให้ติดตรงนี้ก็ได้
หลายครับไปลงหมองเก้าไป
บอก
ตรงนู้นจะโล่งเออ
โอเคโอเค
ไม่เป็นไรพี่ ยกนิ้วให้ หลายคนเนี่ย
ฮะ
หมดเสียแล้วมา
ลุงบอกว่าเดี๋ยวนี้จะไปเทรถต่ออีก
เทที่เดิม
มีสองสาม
เมื่อกี้เพิ่งมานะ
ครับ
ศาลตายาย
อืม
ศาลพระภูมิเจ้าที่
อืม
ใกล้ที่เราพักแล้วก็ รู้สึกว่าโอเคมีต้นแดงมีอะไรที่ว่าอาจารย์พูดก็โอเคแล้วแหละ
แม่นบอก
แต่เดี๋ยวเราเทถึงนี้เนาะ ถึงดินแล้วนะ
ขยับห่างต้นไม้ก็ดีขึ้นกันนะป้า
มันออกห่างกัน
เออหางะหาหากต้นไม้ มาแท่งแตก
เดี๋ยวก็ รอช่างปรับให้มันเพียงกัน
อ๋อช่างไหนครับ
ช่างพล
ให้มัน
ช่างพงช่างพง
ช่างพลกับ
ให้มันเสมอกันนะครับ
ใช่
ก็มีดอกไม้
อ๋อ อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าเราไม่มีที่กวาดปูนแล้วก็เลยใช้ไม้หน้าสามกวาด
นี่แหละสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
คือเขย่าทีหัวสั่นหัวคอน
ไปไหมไปมองเก้าไหมพี่น้อง ไปไหมแอดไปเด้อ โอ้ยฝากเขาไว้ฝากเขา
ให้แกเททิ้งไว้เขาวิ่งตามหลังแกก็แล้วกัน เพราะแกยังไม่กลับเพราะเรายังไม่จ่ายตังค์
<laughs> เพิ่นก็สิบอกเผากลับก่อนดอกติ
ใช้ได้
ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับสวัสดีครับ